สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมใครกำลังหารถที่ใช้คำว่านั่งสบายนะครับผมห้องโดยสารกว้างขวางและที่สำคัญนะเป็นพลังงานควบคู่กันอย่างไฮบริดนะครับก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าและก็น้ำมันนะครับผมขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid Navigator คันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับผม เลขไมล์แท้ๆเพียง 150,000 กิโลนะครับผม ส่วนราคานะใช้คำว่าสบายไปมากๆนะครับผม เพราะวันนี้ผมขายเพียงแค่ 669,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาชมสภาพรอบๆ ว่าสภาพเป็นอย่างไรและมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com เรามาเริ่มชมรถกันเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับผม กระจังหน้าของเขานะเป็นโครเมียม แล้วก็โลโก้โตโยต้าตรงนี้จะดูเหมือนแบบมีออร่าสีฟ้าๆน้ำเงินนะครับผม บ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับผมดูนะ ดักอากาศด้านล่างเข้ากับตัวรถมากๆ ไฟหน้าคันนี้จะเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์และที่เห็นอยู่ตรงนี้ที่ผมเปิดไว้นะครับผมคือไฟ daytime มีมาให้พร้อมแล้ว ด้านล่างมีไฟตัดหมอก และบริเวณกันชนหน้ามีเซ็นเซอร์ให้มาด้วยนะครับเรามาเปิดฝากระโปรงกันเลยนะครับผม ฝากระโปรงแคมรี่ต้องบอกอย่างนี้นะครับผม มีโช้คนะ นี่เห็นไหม สบายสุดๆ ไม่ต้องไปคอยเกี่ยว ไม่ต้องยกน้ำหนักอะไรมากๆนะ โช้คคอย support ให้ฝากระโปรงมีน้ำหนักเบานะครับผม ถัดมามาดูเครื่องยนต์กัน คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 ซีซีทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงถึง 204 แรงม้าดู ไม่มีคราบน้ำมันใดๆนะครับผม อันนี้เห็นเลยนะว่าเป็นรถเดิมๆ ไม่ผ่านการทำความสะอาดด้วยซ้ำนะครับผม แต่ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีคราบเขม่าไม่มีการรั่วซึมใด ๆ ให้เห็นเลย ฝากระโปรงคันนี้ผมบอกเลยครับน็อตเคยถูกแกะขันไขแต่มาดูความเดิมกันนะ ดูนะครับรูกลมๆรูเหลี่ยมๆไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเดิมๆต้องอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมเม็ดอาร์คสวยๆคมๆทุกจุดนะรูกลมๆไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับผมแล้วก็มาดูนี่เลยดีกว่าแผงข้างนะครับผม เปิดดึงข้างโอเค น็อตบริเวณแผงข้างนะครับผมเห็นไหม ไม่มีการขันออกมาแต่อย่างใดนะครับผมเดิมแน่นอนไม่เคยโดนด้านหน้าเห็นไหมรูน็อตกลมๆนะครับผมสวยงามทุกจุดนะดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ โอเค น็อตไม่เคยผ่านการขันไขมาแต่อย่างใดนะ ถ้ามันผ่านการซ่อมนะครับผมพูดตรงๆมันต้องโดนไขออกมาบ้างละแต่คันนี้ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นโครงสร้างด้านหน้าเดิม 100% นะครับผมถัดมานะครับมาดูกันต่อนะครับ มาดูกันที่ล้อกันเลยนะครับผม ล้อแม็กคันนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานขอบ 17 ซีรีส์ยางจะเป็น 21555R17 นะครับผมสภาพแม็กผมบอกอย่างนี้นะครับผมไม่มีการเสียดสีไม่มีการกระเทาะไม่เคยไปกระแทกหรือเกิดตำหนิอะไรมาเลยนะครับผมสภาพสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ยางนะครับผมบอกอย่างนี้เรียนกันตามตรงนะครับผม ยางคันนี้ ถึงมันจะดูสวยนะแต่ว่า ผมคิดว่านะ เอาไปเปลี่ยนดีกว่านะไปเริ่มต้นใหม่สตาร์ทที่ตัวคุณนะเพื่อความปลอดภัยนะครับผมโอเคถัดมากันเลยนะครับผม นี่ครับแบชไฮบริดอยู่ครบนะแล้วก็กระจกมองข้างคันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านในนะครับผมจะมี blind spot sensor blind spot sensor คืออะไรเวลาที่คุณขับรถอยู่เนาะบางทีรถแซงขึ้นมาจากด้านข้างถ้าบังเอิญว่ามันเป็นมุมอับตามชื่อนะ blind spot มุมอับนะครับผมมันจะมีไฟเตือนมาว่ามีรถแซงขึ้นมาจากมุมอับนะจะได้แบบเรารู้ตัวว่าเฮ้ยระวังนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนหรืออย่าเพิ่งไปเลี้ยวอะไรนะครับผมมีรถมาจากด้านข้างนะครับดีมากๆคันนี้ด้ามจับประตูนะครับผมจะเป็น Smart Keyless Entry ด้วยก็คือสามารถล็อกและปลดล็อกจากด้ามจับประตูได้เลยนะครับผมสะดวก สภาพแผงข้างคันนี้อยู่ในสภาพที่ แทบไม่มีตำหนิอะไรให้เห็นเลยนะครับสภาพสวยงามเบาะปรับไฟฟ้า memory ได้2ตำแหน่งกระจกมองข้างนะครับนี่นะครับเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าเป็นพับออโต้ด้วยนะสามารถตั้งเป็นพับออโต้ได้กระจกทั้ง4บานเป็นออโต้หมดเลยถัดมาดูสภาพพวงมาลัยครับ พวงมาลัยสวยงามนะครับนี่นะครับไม่มีตำหนิไม่มีการลอกไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับผมเป็น multifunction ด้วยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นทางด้านซ้ายได้ทางด้านขวาก็ดูภายในหน้าปัดนะอัตราบริโภคน้ำมันอะไรต่างๆดูได้หมดด้านหลังมี Cruise Control ให้มาด้วยนะครับแล้วก็คันนี้เป็น Push Start นะนี่ปุ่มที่ผมบอกเห็นไหมกระจกด้านข้างเป็นพับออโต้ด้วยนะครับผม Traction Control มี Blind Spot Sensor สามารถเปิดปิดได้ Park Sensor เปิดปิดได้เช่นกันดูสภาพเบาะหนังของเขาเลย เบาะหนังของเขาผมเรียนอย่างนี้นะวัสดุของ Camry เนี่ยแข็งแรงคงทนนะครับคันนี้ก็ไม่มีตำหนิใดๆนะนี่นะ สังเกตเลยว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆแล้วก็นี่ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมและมี lumbar support หรือว่าปุ่มดันหลังเพื่อให้เบาะเข้ากับสรีระของคุณนะครับ และเราจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ก็คือโครงสร้างเราต้องมาดูกันนะครับ โอเคดูกันได้เลยนะ นี่นะครับโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆนะครับผม ย้อนกลับมานิดนึงนะครับนู่น น็อตแผงข้างด้านหน้าไม่เคยแกะนี่ ดูนี่ครับแอร์แบ็กไม่เคยระเบิดนะครับผมนี่นะอยู่ใต้นี้นะครับโอเคนะถัดมาดูประตูบานต่อไปนะครับผม โอเคดูสภาพแผงข้างก่อน สวยงามไม่มีตำหนิเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีม่านด้านข้างให้มาด้วยนะ Camry ต้องบอกว่าเป็นรถที่เขาเรียกว่ากึ่งผู้บริหารนะมีม่านหลังแล้วก็มีม่านข้างให้มาด้วยนะครับถัดมาดูสภาพเบาะภายในนะครับผม คันนี้ยังไม่ผ่านการทำอะไรเลยสังเกตมีคราบอะไรเล็กๆน้อยๆนะถ้าลูกค้าซีเรียสเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับผมโอเคดูโครงสร้างกันต่อนะครับ นี่ครับ สภาพสวยงามสมบูรณ์ดีมากๆนะครับคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมๆอ่ะขอแง้มหน่อยแง้มหน่อยแอร์แบ็กอยู่ครบนะ โอเคถัดมาดูทางด้านท้ายนะครับ ต้องบอกว่าท้ายรถของ Camry มันดูดีอยู่แล้วเนาะตามสไตล์นะครับมันรู้สึกว่ามันจะโดดแบบเวลาเราดู Altis ก็ดูดีใช่ไหมแต่เวลาพอมันโดดจาก Altis มาเป็น Camry แล้วรู้สึกว่าแบบมีความสุขุมนะครับมีความแบบ กว้างขวางใหญ่โตนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถที่มีขนาดค่อนข้างจะ ใหญ่พอดีนะนั่งสบายมากๆนะครับแล้วก็นี่นะครับโลโก้โตโยต้าทางด้านท้ายนะครับก็มีออร่าเหมือนกันนะครับบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดบริเวณกันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ให้มาเปิดปิดได้นะครับและคันนี้มีกล้องมองหลังให้มาพร้อมแล้วนะครับผมอยู่บริเวณนี้นี่กล้องมองหลังนะ ถัดมานะครับที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยต้องบอกว่าก็ถือว่า เอาจริงมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะแต่ถามว่าใส่ถุงก๊อฟได้ไหมใส่ถุงก๊อฟได้ใส่กระเป๋าเดินทางได้นะแต่ใส่จักรยานเนี่ยอาจจะต้องถอดล้อนะครับผมเรามาดูกันต่อด้านใต้นะครับด้านใต้นะครับอุปกรณ์แม่แรงเปลี่ยนยางทุกอย่างอยู่ครบนะครับมาดูโครงสร้างกันดีกว่า โอเคเห็นแผ่นเหล็กไหมครับสังเกตแผ่นเหล็กดีๆนะต้องไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อนะครับ นี่ครับถึงจะเรียกว่าเดิมนะครับแบบนี้เรียกว่าเดิมได้นะครับผมโอเคไปดูกันต่อนะครับประตูบานถัดไปนะครับผม หาเลยไม่มีตำหนินะครับสภาพสวยงามเช่นเดียวกันครับฝั่งนี้ก็เป็น มีม่านด้านข้างมาให้สวิตช์กระจกออโต้ด้วยดูสภาพเบาะนะครับก็มีคราบการใช้งานนะรถใช้งานนะเรื่องปกตินะครับผม แต่ว่าไม่มีการฉีกขาดไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำใดๆสภาพสวยงามมากๆถัดมาดูที่โครงสร้างนะครับ โอเคดูเลย เม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับผม คันนี้สวยๆเลยนะแล้วก็แอร์แบ็กนี่อยู่ครบไม่เคยระเบิดนะนี่แง้มให้ดู นะครับ แผงข้างประตูบานสุดท้ายก็ไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะหรือว่าวัสดุเขาดีเนาะจนทำให้แบบไม่เกิดตำหนิได้นะเป็นวัสดุที่ทนทานอะไรเงี้ยนะครับอ๋อเป็น soft ด้วยโอเคดูสภาพคอนโซลนะการตกแต่งของเขานะสวยงามมากนะครับมีลายไม้ตัดนะครับลูบไปลื่นๆนะครับรถยังใหม่ๆอยู่สภาพยอดเยี่ยมนะครับถัดมาดูที่เบาะด้านหน้านะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยงามมากและยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าอีกด้วยนะครับผม โครงสร้างดึงแป๊บนึงนะครับโอเค นี่นะครับดูเลยเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับแล้วก็น็อตแผงข้างที่ผมบอกที่ไม่เคยแกะยืนยันว่าจริงแล้วก็นี่นะครับแอร์แบ็ก อยู่ครบนะครับผมไม่เคยระเบิดออกมานะ ก็ถือว่าโครงสร้างคันนี้เดิมทั้งคันสวยๆเนาะเดิมผมบอกเดิมมีตำหนิผมบอกมีตำหนินะครับต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูว่าห้องโดยสารของ Camry เนี่ยกว้างขวางแค่ไหนและมีฟังก์ชันอะไรภายในตัวรถบ้างตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Toyota Camry ต้องบอกว่าเป็นรถที่ประทับใจนะเพราะว่าดู Headroom นะครับเหลือเกิน1กำปั้นแน่ๆนะครับนั่งสบายการวางแขนเนี่ย โหการออกแบบคอนโซลแล้วก็ตรงกลางนะผมบอกอย่างนี้นะครับผมนั่งสบายมากๆเวลาขับรถก็เท้าอย่างนี้ได้นะได้2ท่านะเท้าบนกับเท้าล่างนะครับผมก็จะช่วยให้เราขับรถได้แบบไม่เมื่อยนั่นเองนะครับมาดูสภาพภายในกันต่อเลยนะครับผมสวยงามทุกจุด ตั้งแต่ขวายาวไปยันซ้ายข้างบนนี่เป็น soft นะครับผมพวงมาลัยผมบอกแล้วไม่มีตำหนิเลยตรงนี้เหมือนเป็นหนัง Nappa นะ ทนทานด้วยก็มีความ soft นิดนึงนะด้านบนเป็นลายไม้นะครับผมสวยงามมากๆนะครับถัดมานะครับผมดูตรงกลางหน้าจอนี่ JBL ชื่อนี้การันตีคุณภาพแน่นอนนะครับนอกจากว่าจะเป็นปุ่มทัชสกรีนแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญถัดมานะครับที่ผมบอกไปกล้องมองหลังนะมาดูความชัดของกล้องมองหลังคันนี้กันนะครับ ถือว่าชัดเจนนะมองเห็นด้านหลังชัดเจนมากนะครับถัดมานะครับแอร์เป็นระบบออโต้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ ปุ่ม Nano E ก็คือระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์นะเราจะเห็นอยู่ตามแอร์บ้านทั่วไปนะครับผม Camry มีมาให้แอร์เป็นระบบออโต้นอกจากนั้นยังเป็น dual ด้วยผมสามารถแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเลยใครร้อนใครหนาวนะแยกกันไปเลยไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันนะไม่ต้องมีใครทะเลาะกันนะครับผมนี่นะครับมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังมีมาพร้อมนะแล้วก็นี่ครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมากอย่างหนึ่งภายในรถ Camry นะครับผม พัดลมเบาะนะครับการมีพัดลมเบาะผมพูดตรงๆนะครับมันจะรู้สึกเย็นๆขึ้นมานะไม่ชอบปิดได้แต่การมีเนี่ยเวลาเรานั่งขับใช่ไหมบางคนเป็นคนขี้ร้อนมั่งละอะไรมั่งละอากาศไม่ระบายมั่งละช่วยให้เราแบบนั่งแบบโอ้เย็นๆดีนะมันก็เย็นแบบ ตั้งแต่ช่วงหลังไปยันช่วงเขาเรียกบั้นท้ายแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคมีปุ่มโหมด Eco Mode EV Mode แล้วก็มีปุ่มม่านหลังนะครับผมใช้ได้จริงกดให้ดูเห็นไหมนี่ใช้ได้จริงนะโอเคถัดมานะครับผมนี่ตรงกลางมีช่องเสียบออกแล้วก็ USB แล้วก็มี DC outlet มาให้นะครับผมสามารถตรงนี้ก็เอาไว้เก็บเหรียญเก็บนามบัตรเก็บอะไรได้นะก็สะดวกสบายดีนะครับเก็บบิลก็ได้เติมน้ำมันเก็บบิลไว้จะได้รู้ว่าเดือนหนึ่งเราเติมไปเท่าไหร่นะครับแล้วตรงกลางมีช่องวางแก้วมาให้2ตำแหน่งสามารถถอดออกมาได้เป็นที่เก็บของขนาดใหญ่เลยเกียร์ตกแต่งมาผมชอบที่เขาไม่ใช้เป็นโครเมียมเท่าไหร่นะครับบริเวณนี้นะครับมีโครเมียมตกแต่งเพียงเล็กน้อยให้มี layer เท่านั้นเพราะว่าเวลาที่เราขับรถบริเวณแบบ เวลาขับรถเวลากลางวันนะเที่ยงแสงมันส่องรถใช่ไหมบางคนมีปัญหากับการที่แสงส่องลงไปกระทบโครเมียมสะท้อนเข้าตาแสบตาอาจจะเกิดเป็นอันตรายได้แต่ดู Camry นะครับเขาเลือกที่จะใช้เป็นสีเงินด้านนะครับผมมันเลยไม่มีการสะท้อนเข้าดวงตานะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็นี่นะครับ นี่คือที่ชาร์จแบตไร้สายภายในรถโทรศัพท์ผมนะผมไม่ได้ใช้ iPhone นะผมใช้ Samsung นะครับผมมาดูกันว่าชาร์จได้หรือไม่ เห็นไหมสีเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วขึ้นช้าแล้วนะครับใช้ได้จริงๆนะครับผมนี่นะครับ ต้องบอกว่าอะไรอ่ะ รถคันนี้ปี15ใช่ไหมส่วนโทรศัพท์ผมเป็นปี ใช้คำว่า2022แล้วกันเนาะเพิ่งออกใหม่นะ ก็ยังใช้งานได้อยู่เลยนะอันนี้เป็นเรื่องดีมากๆและไม่จำเป็นต้องเป็น iPhone เท่านั้นด้วยนะครับ พนักเท้าแขนตรงกลางสภาพสวยมากแล้วก็เมื่อเปิดออกมานะครับผมได้ความกว้างนะครับผมกว้างมากนะครับ นี่ดีนะใช้งานได้จริงโอเคกระจกตัดแสงนะครับผมต้องบอกว่าเขาก็ให้มาเช่นกันตัดแสงออโต้ก็มีมาแล้วนะเรื่อง Airbag เนี่ยเมื่อกี้ผมก็พาแง้มไปหลายจุดนะครับผม Airbag รอบคันความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมรถระดับนี้นะครับผมทีนี้ Camry เนี่ยทุกคนรู้กันดีว่า มันรู้จักกันในนามรถสำหรับผู้บริหารนั่งด้านหน้าว่าสบายขนาดนี้นะ ไปลองด้านหลังกันอยากรู้เหมือนกันรถผู้บริหารนั่งสบายแค่ไหนนะครับอุ้ยก่อนไปขอโทษครับเดี๋ยวปรับเบาะขึ้นก่อนเดี๋ยวถ่ายไม่ได้ มีปุ่มปรับเบาะนะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมก็ช่วยทำให้เราสะดวกสบายนะเห็นไหม นี่ ทีนี้อยากรู้แล้วครับผู้บริหารนั่งสบายแค่ไหนตามผมมาเลยครับ มาครับเดี๋ยวผมจะทดสอบตั้งแต่การก้าวขึ้นไปนั่งบนรถเลยนะนี่นะครับเปิดประตูนะครับก้าวขึ้นง่ายเพราะว่าเห็นไหมประตูมันไม่ขวางทางเท้าเลยนะ ขึ้นมานั่งปุ๊บ โอ้สบายมากๆแล้วก็ปิดประตูนี่ ทดสอบให้ดูนะเห็นไหม headroom ก็เหลือ legroom ก็เหลือแล้วก็มีที่ เอาจริงผมว่ารถมันไม่ได้สูงนะไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะครับแต่ก็เขาให้มานะแล้วก็ตรงกลางนะครับผมพนักเท้าแขนนะครับ ผมชอบตรงนี้แหละเวลาที่เรานั่งแล้วเราอยู่ท่าเนี้ย เนี่ยคือท่าที่สามารถใช้เดินทางไกลได้จริงๆเนาะอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางมีนี่ที่วางแก้วให้มาด้วยนะ โอเคด้านหลังมีแอร์ให้มาตรงนี้ปีกข้างก็มีมาให้นะครับผมสภาพเพดานสวยงามดีแล้วก็สภาพเบาะด้านหลังนะเรียนอย่างนี้นะครับผม ผมบอกแล้วมันเป็นรถใช้งานนะก็มีคราบอะไรอยู่บ้างแต่ว่าเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้คันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยรวมถึงด้านหลังนะผู้บริหารของแท้นะครับผม ISOFIX นะครับผมเราสามารถติดตั้งให้ผู้บริหารตัวน้อยของเราได้ถึง2ฝั่งนะครับผมเพราะว่า คาร์ซีทเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปวางด้านหน้าเป็นอันขาดอันตรายนะสำหรับเรื่องแอร์แบ็กผมเคยทำคลิปเก่าๆไปให้ดูแล้วเนาะแต่อันเนี้ยด้านหลังเนี่ยแหละเป็นที่วางคาร์ซีทจริงๆนะครับด้านหลังก็กว้างขวางสบายดีด้านหลังเบาะมีที่ใส่เอกสารมาให้ด้วย ดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปทดลอง feeling การขับดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้ตากล้องผมมาลองเป็นผู้บริหารถ่ายผมดูนะครับว่าคันนี้ feeling แบบการนั่งด้านหน้าและด้านหลังเวลาโดยสารจริงๆเป็นอย่างไรบ้างตามผมมาเลยครับ มาครับไปทดลอง feeling การขับกันนะอย่างที่เห็นนะครับผมนั่งสะดวกกว้างขวางตากล้องผมก็นั่งสบายๆอยู่ข้างหลังนะอยากจะสะท้อนให้เห็นนะเห็นไหมเนี่ย นี่นั่งสบายๆเลยนะครับมาไป โอ้มีม่านหลังให้ตากล้องด้วยสบายเลยไป <laughs> ไปครับออกตัว อ๋อนุ่มนวลนะครับผม ไปทดลองบนถนนกันนะรัดเข็มขัดเรียบร้อยนะครับวันนี้ ไปครับโล่งออกเลย อย่างแรกก็ขออัตราเร่งเลยนะครับ
100แล้วเรียบร้อยพอ อัตราเร่งตอบสนองดีมากนะครับผมขึ้นสะพาน ช่วงล่างนุ่มนวลมากสมกับที่เป็นแคมรี่นะครับผม ไม่น่าแปลกใจนะเพราะแคมรี่มันแบบ รถระดับผู้บริหารนะสังเกตง่ายๆนะครับกล้องจะไม่ค่อยสั่น เพราะว่าช่วงล่างดีรถนิ่งมากๆตากล้องผมนั่งสบายเลยนะวันนี้ ถึงยูเทิร์นแล้วแป๊บเดียวเห็นไหมเราไปลองวงเลี้ยวตอนยูเทิร์นกันดีกว่า feeling คนขับก็ต้องบอกงี้นะนั่งชิวๆเลยเนี่ยผมแบบ มันสบายมากๆอ่ะ สมกับที่เป็นแคมรี่จริงๆนะครับ ตรงนี้พื้นไม่ค่อยเรียบนะฟังเสียงช่วงล่างนะครับ เนียนมากนะครับผม โอเคนะ คันนี้สภาพพร้อมใช้เลยเข้าโค้ง เบรกลงหน่อยโอเคเข้าโค้ง โอ้นุ่มเราเข้าหลุมดีกว่าอยากรู้ โอ้เข้าหลุมก็ยังทำออกมาได้ดีมากๆนะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวก็ดีคนนั่งก็นั่งสบายคนขับก็ขับสบายนะครับผมถามว่าประหยัดน้ำมันไหมเรียนกันตามตรงนะ Camry Hybrid ขับในเมืองได้ประมาณ10 โลลิตรแต่ถ้าออกต่างจังหวัดมี 17-18 แน่ๆนะครับผม10 โลลิตรก็ถือว่าประหยัดแล้วนะในทุกวันนี้นะครับผมอัตราเร่งก็ดีรถก็เป็นรถที่ นุ่มนวลมากๆคุ้มค่านะครับเดี๋ยวผมจะลงไปสรุปโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังด้านล่างนะครับผม ตามผมเลยครับ ต้องใช้คำว่าสภาพสวยมากๆและสำคัญที่สุดนะฟังก์ชันเพียงพอและก็ท่วมท้นมากๆนะครับผมลูกค้าวิสารออโต้คาร์ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยวิสารออโต้คาร์มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านและใครซื้อรถกับเราสบายใจได้เพราะวิสารออโต้คาร์ของเรารับประกันให้หลังการขายสูงสุดถึง2 ปีหรือ 70,000 กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับและสำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์โปรโมชั่นดีๆเรามีให้แน่นอนนะครับผมขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีหรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม 2.49% ตลอดอายุสัญญาก่อนจากการรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครหารถอะไรอยู่คอมเมนต์มาบอกกันได้เดี๋ยวจะรีบเอามารีวิวให้ดูเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.